วันนี้พบกับช่างเอคอกซิ่งนะครับช่างเอคอกซิ่งจะรีวิวคอกอเนกประสงค์นะครับ ตามมาดูครับว่าข้างเปิดแบบไหน อันนี้เปิดได้สามด้านนะครับสำหรับรถขายกาแฟ หรือว่าเป็นนักท่องเที่ยวก็ทำได้นะครับ แบบนี้แล้วแต่ลูกค้าจะชอบนะครับ ข้างบนจะเป็นแหลกที่เอาไว้กางเต็นท์นอนหรือว่าสำหรับเก็บของได้มากมายนะครับ เป็นแหลกราคาเต็มนะครับ ความแข็งแรงนะครับ เต็มที่ครับ อันนี้แหลกตัวนี้จะถอดได้นะครับสำหรับลูกค้าที่ไม่ต้องการใช้แล้วจะถอดเก็บไว้ที่บ้านเดี๋ยวจะถอดให้ดูนะครับ หัวหน้ากูอยู่ไหนวะ พี่เดียบ มานุ่มสองคนก็พอมา ยกขึ้นตรงๆเลย มา หนึ่งสองสามไป โอเค อันนี้จะถอดเข้าถอดออกได้นะครับ แล้วก็พอถอดเสร็จลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ข้างใน อันนี้อันนี้ลักษณะที่ถอด วิธีใส่ใส่ง่ายๆนะครับ
ก็นั่นสิ
สำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการสั่งแบบนี้ ทักหาช่างเอได้นะครับ เบอร์ช่างเอ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด สอง ศูนย์ ศูนย์ แปด ห้า แปด นะครับ Facebook ช่างเอคอกซิ่ง เพจช่างเอ สเตเลส เอ็ม เอส เอ นะครับ สวัสดีครับ
ของแท้แท้วะ
กูว่าของจริงกูว่าของแท้มึงต้องโดนส้นตีนกูแน่ๆกูว่าถีบแท้กูว่าถีบแน่มึงต้องโดนตีนถีบหน้า
ก็แท้
ของแท้มึงก็ดูไว้กูว่าของแท้
ของจริงมึงดูไว้
ของจริงไหมเหล่ามึงก็ดูทั่วกูจะถีบหน้ามึงมึงจะมารั่ว
แล้วคนกระโถก
โดนกระแทกกูถีบหน้ามึงแล้วกูดึงมากระแทก
กระแทก
แทกหน้าแล้วกูถีบแล้วกระแทก
กระแทก
ฟันหน้ามึงก็โยกไปกระแทก
กระแทก
ฟันหน้ามึงก็ลุดไปกระแทก